สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ท่านผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่กับ channel บอลจ้างเย่
วันนี้จะมาโปรโมทช่องอะไรครับ
ช่อง อะไรนะลืม
ซีซ่า .com
cisa.com นะคะ ก็เพิ่งเปิดคลิปครั้งแรก ชื่อคลิปว่า เปิดคลิปก็น่ากลัวแล้ว
น่ากลัวเลย
<laughs> ก็ไปกดติด
เพิ่งดูไปได้บางส่วนมันอาจจะมีเสียงยายรบกวนหน่อยนะคะ ยายบอกว่าอยากกินแกงหน่อไม้ส้ม
<laughs> เฮ้ยค่ะ แล้วไปกดติดตามเขาด้วยนะคะ ไม่มีอะไรมากแค่ฝากกดติดตามแล้วเอาปากกามาทำ
ปากกากากเพชรถ้าใครเข้าร่วมกิจกรรมนี่บอกได้เลยว่าจะแจกนะคะ
เฮ้ย ปากกากากเพชรหมึกหมดแล้ว
เอ้ย เขาจะแจกกิฟต์เพชรของเรา กิฟต์เพชรเป็นกุหลาบนะคะ กิจกรรมก็คือให้ปั้นดินน้ำมันแล้วก็ส่งมาใต้คลิปของซีซ่าหรือไม่ก็
ไม่ต้องมันจัง
ใต้คลิปของบอลจังก็ได้นะคะ
ไม่ต้องเลย
ส่งมาแล้วส่งมาในไลน์ให้เรา แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะตัดสิน2คนนะคะถ้าลำบากใจมากๆก็จะ2คน
ไม่ต้องเลย
แต่ถ้ามีคนเดียวที่สวยก็จะเอาคนเดียวนะคะ จะได้กิฟต์เพชรเป็นรูปกุหลาบสวยมาก
ของอีฟใช่ไหม
ของอีฟอะไรไม่ใช่ มันแบบ
เราว่านะ
เหมือนของราชวงศ์อะเธอ
งั้นคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้คนเดียวนะคะคนเดียวนะคะใต้คลิปของ
ปีศาจ
ซีซ่าคนเดียวนะไม่ต้องของพี่นะพี่
ไม่ไหว
ไม่ไหวอะ ไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์เยอะช่วงนี้ขี้เกียจ
จะขี้เกียจไปไหนครับผมคุณอยู่บ้านคุณก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ใช่นอนตายอยู่บ้าน <laughs> หรือไม่ก็ ทำแบบสอบถามก็ได้แบบน้องคอมเมนต์ถามมาในช่อง
ช่องอะไร
ไหนก็ได้สองช่องเนี้ย
ก็ช่องนี้ก็ได้
ช่องนี้ก็ได้แล้วก็ช่องของพี่ก็ได้คอมเมนต์ถามมาเลยว่าจะถามอะไร
จะถามอะไรเกี่ยวกับบอลจังพี่รู้หมดแหละ บอกเลยถามเลย
<laughs> ถามเลย แล้วก็ จะ
อะไรอะจะอะไร
ดูมันทำ
ดูมันทำ
ก็คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยยาวไม่ค่อย
แล้วก็มาพูดเฮฮากัน ถ้าอยากร่วมพูดคุยก็มาในเฟซนะคะ
ก็ เฟชื่อ
เดี๋ยวจะต้องไปเปลี่ยนชื่อสักแป๊บเดี๋ยวไม่กล้าเปิดเผยตัวตนนะครับ
เงอะ
เนี่ยคุณก็ต้องไปเปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
เปลี่ยนแล้ว
เป็น
ก็ช่องก็เหมือนเดิมอ่ะ
อ๋อชื่อช่องใช่ไหม
ไม่ ชื่อเฟซเหมือนเดิมอ่ะ
จุ
ทาทิพย์
นองาม
เหมือนเดิม
ภาษาอังกฤษนะคะ
อังกฤษไง
แล้วก็เป็นรูปอะไรนะเธอ
เอาภาษาญี่ปุ่นเลยไหม
จะเอาเลยมาก
เอาดิ
เอาดิ
ง่ายๆเขียนไว้ว่า เลย
เขียนไว้ว่าอะไรอยากตาย พอแล้วพอพอพอ
โอเคค่ะ ก็ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ก็ทำคลิปเฮฮากันเฉยๆเนาะ
อืม
ฮามากอะ
หาจริง
โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบ๊ายบายลาก่อยนะคะ
ลาก่อย
ลาก่อน
เพื่อนรักเพื่อน